สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เพื่อนๆพี่ๆทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ล็อกกิ๊กกสิพาไปเบิ่งแนวทางของมาดามคำนวณค่ะ ในคลิปนี้สิมีหลายเซียนอยู่เด้อค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอกันไว้เนาะแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิป เพื่อที่จะบ่ได้พลาดกับแนวทางของเซียนเซียนที่เจ้าของมักเนาะ ในคลิปนี้ก็จะมีของมาดามคำนวณค่ะ ของเลขลับนางฟ้า ของเซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่ม ชอเชษชัย เซียนซุม เซียนจิระ แล้วก็ของซองสุวรรณเนาะในคลิปนี้กับตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนที่ให้มานะคะ อาจจะมีจิต จิตแนวทางเนาะ กับจิตแนวทางเนาะค่ะสำหรับแนวทางต่องวด ต่องวดวันจันทร์เนาะเตรียมตัวไว้เนาะค่ะ มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเนาะค่ะเลขทุกตัวเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคย โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมแล้วก็รับฟังตัวเลขเนาะเลขไม่เข้าไม่หลุด เราคิดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะถ้าไม่เข้าไม่ปังเนาะค่ะ มาตามต่อค่ะของมาดามคำนวณสำหรับแนวทางเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ของคุณมาดามเข้าที่ตัวเด่นเนาะค่ะเข้าที่ตัวเด่นเด่นที่เจ็ด จับคู่ไปบ่ฮอดเนาะสำหรับแนวทางเลขสองตัว ของมาดามเพิ่นกะงวดที่แล้วก็เข้ามาทั้งสองตัวเนาะทั้งสามแล้วก็สี่ เด่นมาทั้งสองอ่ะยังบ่หลุดค่ะของคุณมาดาม เด่นยังมา เด่นยังวิ่งอยู่สำหรับแนวทางของคุณแม่เนาะ ตามต่อค่ะวันจันทร์ ตามต่อวันจันทร์สำหรับสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของมาดามคำนวณให้เด่นที่สองค่ะ รองที่หนึ่ง สองตัวให้ที่หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งเก้า สองเก้า เน้นที่สองเจ็ดกับสองเก้าค่ะ เบิ้ลที่หนึ่งหนึ่งกับสองสอง สามตัวให้ที่หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเก้า แล้วก็หนึ่งหนึ่งสอง เน้นที่หนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งสองเก้าค่ะ แนวทางของคุณมาดามคำนวณเนาะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แนวทางต่องวด ต่อที่ของเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าเข้าเด่นที่เข้าตัวรองเนาะ เข้าตัวรองเลขเด่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขเด่นที่แปดรองที่แปดเนาะ จับคู่ ไม่ถึงเนาะค่ะ จับคู่ไปบ่ฮอดตามต่อและไปไม่ค่ะ กับแนวทางดีๆที่ ของเลขลับนางฟ้าให้มากับขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ ตามต่อค่ะวันจันทร์ วันจันทร์สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้เลขลับนางฟ้าให้มาเด่นที่สามกับห้าค่ะ สองตัวให้ที่สามเก้า ห้าเก้า สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง เน้นที่สามเก้ากับห้าเก้าค่ะ เบิ้ลที่สามสามกับห้าห้า สามตัวให้ที่สามห้าเก้า สามห้าหนึ่ง แล้วก็สามสามห้า เน้นที่สามห้าเก้าค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ของเลขลับนางฟ้าใครจะไปต่อตามใหม่ วันจันทร์นี้ไปให้ถึงลาวเนาะ ต่อที่ของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มเด่นยังมาให้เห็นอยู่เนาะค่ะ เด่นยังมาอยู่ของคุณเซียนหนุ่ม เอาจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะ กับแนวทางเลขสองตัว ให้เด่นที่ห้ากับเจ็ด เข้าที่เด่นเจ็ดเนาะ งวดที่ผ่านมากะเลขเด่นยังไม่หลุดเนาะของเซียนหนุ่มยังมาอยู่ค่ะ ไปต่อค่ะวันจันทร์ แนวทางลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดของเซียนหนุ่มงวดนี้ให้เด่นสองกับศูนย์ค่ะ สองตัวให้ที่สองศูนย์ สองสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เน้นที่สองศูนย์กับศูนย์ห้าค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับศูนย์ศูนย์ สามตัวให้ที่สองสองศูนย์ แล้วก็สองสองสี่ แล้วก็สองศูนย์ห้า เน้นที่สองสองสี่กับสองศูนย์ห้าค่ะ แนวทางของเซียนหนุ่มค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไปสิไปต่อกับเพิ่น ไปมักเลขเด่นเลขจับคู่ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะ ของเซียนหนุ่ม ต่อที่ของชอเชษชัยค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางงวดนี้เมื่อคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะ เขาแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะสองตัวมาตัวกับแนวทาง เลขจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะ ไปต่อค่ะวันจันทร์ ระวังคืนวันพุธที่ผ่านมาของเพิ่นแตกคักแตกแน่ค่ะ แตกสามตัวโต๊ดก็เลขวิ่งกอดคอกันมาเนาะเลขวิ่งก็ยังไม่หลุดค่ะ คืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ตามต่อค่ะของวันจันทร์กับลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของซอเชษชัยให้เด่นที่สี่ค่ะ รองที่สอง สองตัวให้ที่สองห้า สี่ห้า สองเจ็ด สี่เจ็ด เน้นที่สี่ห้ากับสี่เจ็ดค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับสี่สี่ สามตัวให้ที่สองสี่ห้า สองสี่เจ็ด แล้วก็สองสองสี่ เน้นที่สองสี่ห้าค่ะสำหรับเลขแนวทางสามตัวเนาะกับตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งหางเนาะค่ะกับหน้าจอค่ะ ของชอเชษชัย ต่อที่ของเซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่มต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆ หลุดมาสองงวดแล้วเนาะสำหรับเลขเด่นกับว่าเขาเนาะค่ะ หลุดมาสองงวดแล้ว ตามต่อค่ะวันจันทร์สำหรับสายเด่นที่รอคอยอยู่ วิ่งบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่เก้าค่ะ รองที่แปด สองตัวให้ที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เน้นที่เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งค่ะสำหรับตัวเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะ เบิ้ลที่แปดแปดกับเก้าเก้า สามตัวให้ที่เก้าแปดเก้า แปดเก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าแปดศูนย์ เน้นที่แปดเก้าหนึ่งค่ะ กับแนวทางเลขสามตัวของเซียนซุ่มเนาะ กับตัวเน้นเพิ่น ต่อที่ของเซียนจิระค่ะ อ่า ของเซียนจิระก็ขออภัย เอฟ ซี คือกันเช่นเคยเนาะ กราบขอโทษขออภัยมาว่าซั่น แนวทางของเซียนจิระบ่เข้าเนาะ มาสองงวดแล้วคือกันกับแอดเลย มาเป็นหมู่กัน อ่ะ แนวทางของเซียนจิระหลุดไปสองงวด ให้สี่เจ็ดออกเจ็ดสามเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนจิระ อ่ะ ตามต่อเนาะค่ะ ขอโอกาสไปใหม่สำหรับวันจันทร์เนาะ สายวิ่งสายรูดงวดนี้เซียนจิระให้เด่นเก้าค่ะ สองตัวให้ที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เน้นที่เก้าสองกับเก้าแปดค่ะ สามตัวให้ที่ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าสองเนาะค่ะ เน้นๆสองหางเนาะเลขสามตัว งวดนี้มาเน้นทั้งสองหางเลยค่ะ แนวทางของเซียนจิระ เด่นเก้าค่ะงวดนี้ ต่อที่ของซองสุวรรณค่ะ ของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณกะหลุดเนาะเมื่อคืนนี้ของวันศุกร์ ตามต่อวันจันทร์ค่ะ ไปต่อและไปใหม่เนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นกะเข้าตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นยังไม่หลุดมาหลุดงวดวันศุกร์ อ่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นหนึ่งค่ะ รองที่เก้า สองตัวให้ที่เก้าห้า หนึ่งห้า เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด เน้นที่หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับเก้าเก้า สามตัวให้ที่เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้าเก้าหนึ่ง เน้นที่เก้าหนึ่งห้าค่ะ สำหรับแนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นเนาะของซองสุวรรณค่ะ แคปหน้าจอ มักเซียนใดเหมือนเดิมค่ะ จัดเซียนนั่นเนาะ ชอบใครรักใครรักเดียวใจเดียวไปต่อบรอซาเนาะค่ะ แคปหน้าจอของซองสุวรรณค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของเซียนจิระ ดินเก่ามาชนกันเนาะ ของเซียนซุ่มกับดินเก่าคือกัน เก่าสิมาบ่มื้อนี้วันจันทร์เนาะ ของเซียนซุ่ม เซียนจิระ แล้วก็ของชอชิดใจแคปหน้าจอเนาะค่ะ แคปทีละสองคนแล้วกันเนาะ เซียนหนุ่มค่ะ เลขลับนางฟ้า แล้วก็ของคุณแม่มาดามแคปหน้าจอเนาะไปต่อวันจันทร์ สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามทางช่องของเรากิ๊กแล้วก็ติดตามเซียนๆที่เจ้าของมักอยู่ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟังแล้วก็ยังอยู่นำกันไปตลอดเนาะค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันนี้เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ